วันนี้ก็มาเล่นเกม Nelly นะคะ นี่เข้ามาเล่นเลย นี่คือประวัติของนาง นางเป็นน้อง
ของ อูด
สวัสดี ฉันชื่อเนลลี่ เนลลี่ เนลลี่ ฉันอยากมีเวทมนต์โอ๊ยตัวอะไร แมวตาย ขึ้นสูงไปเลยไป มันคือขึ้นยากแท้เนาะโอ้ ลกลุงลัง เออเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ้อย เนลลี่บ่เป็นหยัง เนลลี่ไม่เหมือนพี่อูดดอกนะ พี่อูดน่ะ ลมที่จะตายตาย What the way โอ้ เกือบตายเลยนะเนลลี่
เดี๋ยวจีไปเจอพี่จ้าบอพี่ บอย
น่าจะเจอนะพี่จ๊าบน่ะ
แล้วพี่จ๊าบอยู่ไหนครับเอ้ยแล้วพี่จ๊าบอยู่ไหนจ๊ะ
ก็ไม่รู้นะ เดินไปเดี๋ยวก็เจอเองอะ
แล้วอันนี้มันจะข้ามยังไง
นี่ไงเวทมนต์ของ
อ้อ
น้อง เนลลี่ อุ๊ยอ้าย โอ้อย แต่
เจ๊
เนลลี่
มาเป็นไงจ๊ะ
ยังบ่ตาย สวัสดีจ้า นี่พี่จ๊าบเองนะ ทำไมเนลลี่ทำกับพี่จ๊าบแบบนี้ โอ้กุญแจอยู่ไหนวะ พี่แม่รีสิพาไป ไหนล่ะกุญแจ โอ้เมื่อกี้ยังเห็น ผมมาเร็วแท้ พี่แม่รีสิพาไป
ขอไปก่อนไปก่อนไปก่อน
นี่คือเห็ดแดงดึงนะคะ ตุ๊บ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 นี่เต็มเปี่ยมเลย มันจะเกิดอะไรขึ้นไหมอ่ะอ๋ออ๋อ ไปดู part สองนะคะ ตอนนี้ก็ยัง